พลสมบัติเจริญครับ วันนี้ เพิ่งอายุ 70 เท่านั้นเอง ขึ้นเวทีไหวก็บุญแล้วกังวานไพรลูกเพชรครับ มาแล้วครับ นี่แหละครับคือตำนานที่ยังมีลมหายใจพี่น้อยเชิญครับตรงนี้นะครับ
ให้นั่งใช่ไหม
นั่งเลยครับพี่นั่งก่อนเลยครับพักผ่อนก่อนครับ ตำนานคนที่สองครับ ยุคกลางๆที่เรียกกันว่าเป็นยุคธุรกิจลูกทุ่งที่โอ้โห ยิ่งใหญ่มีวงดนตรีเดินสายกันเต็มที่ คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานที่น่าสนใจอย่างยิ่งและวันนี้ให้เกียรติกับโครงการนี้ครับ นั่นก็คือสดใสรุ่งโพธิ์ทอง เชิญครับอาจารย์ครับ ครับ แลเดินย่องย่องยังไงชอบคนนั้น อาจารย์สดใสนี่ เห็น หน้าตาท่านอ่อนเยาว์ ยังปิ๊งปิ๊งอยู่ 63 แล้วครับ เกษียณมา3 ปีแล้วครับแต่ยังคงยิ่งใหญ่อยู่ในวงการ ตำนานรุ่นเล็ก รุ่นเด็กที่ต่อสู้รักษาเพลงลูกทุ่งแท้ เอ่ยชื่อขึ้นมาตอนแรกบางคนบอกอุ้ย เอาเด็กอายุ 20 กว่าๆมาเป็นตำนานได้ยังไง ผมมีหลักเกณฑ์อยู่ครับ ก็คือคนที่ต้องยืนระยะอยู่ในวงการนี้ไม่ต่ำกว่า 20 ปี คนนี้ เข้าวงการมาเกิน 20 ปี และยังคงสร้างผลงานต่อเนื่องจนปัจจุบันไม่เคยเปลี่ยนแนวคิด แต่เธอเป็นสุภาพสตรีนะบอกอายุคงน่าเกลียดนะ ให้พวกเราเข้าใจผิดว่าเธออายุ 20 ต้นๆดีไหมครับ จอมขวัญกัลยาครับ เนื่องจากเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์นะครับเราพูดแต่ความจริง เราไม่พูดอะไรที่มันไม่ใช่ความจริงผมขอโทษหลานหนิงด้วย อาจำเป็นต้องบอกความจริงเขา เอาเบาๆนะพี่ตอน record พี่ทำเสียงเบาๆด้วยนะ อายุ 41
โอ้
ได้ยินไหม41 อ่ะแค่นี้ครับเอาแค่นี้